พาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเพชรบุรีบ้างครับ ก็ยังคงเข้มนะครับ แล้วก็เฝ้าระวังในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้อย่างต่อเนื่องครับ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็เพื่อปรึกษาหารือนะครับ แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นภายในจังหวัดเพชรบุรี และก็ได้กล่าวเน้นย้ำมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง เน้นย้ำมาตรการสำคัญ สร้างการตระหนักรู้ รักษากฎจราจร กระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ควบคู่ไปกับการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้การเดินทางมีความปลอดภัยบนท้องถนน และปลอดภัยจากโรคระบาดไปด้วยนะครับ ภายใต้การรณรงค์ที่ใช้ชื่อว่าสงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ห่างไกลโควิดครับ